คุณมาถูกวิดีโอแล้วล่ะ ถ้าคุณเคยสงสัยว่าอะไรทำให้เกิดมวล ทำไมบางอนุภาคถึงหนักกว่าอนุภาคอื่น หรือจักรวาลถึงเป็นแบบนี้ได้ คุณมาถูกที่แล้ว ทุกสิ่งรอบตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายของคุณ อากาศดวงดาวล้วนแล้วแต่เป็นแบบนี้ เพราะพวกมันมีมวลเป็นเหตุผล ที่ทำให้อนุภาคมีน้ำหนัก ทำให้อะตอมก่อตัว และทำไมจักรวาลถึงไม่ใช่แค่พลังงานที่กระจัดกระจาย หากปราศจากมวลก็จะไม่มีอะไรอย่างที่เรารู้จักเลย เราสัมผัสได้ถึงมวลในฐานะความต้านทานของวัตถุต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของมัน มันกำหนดว่าต้องใช้แรงมากแค่ไหนในการเคลื่อนที่หรืองานเคลื่อนย้ายเทมเทียส หยุดวัตถุที่หนักกว่าต้องการแรงมากกว่าในการเร่งความเร็วมากกว่าวัตถุที่เบากว่า อย่างไรก็ตาม ความเข้าใจโดยสัญชาตญาณเกี่ยวกับมวลนี้ เป็นเพียงการสัมผัสพื้นผิวของคุณสมบัติที่แท้จริงของมัน ในระดับพื้นฐานมวล คือการวัดความเชื่อยของวัตถุ ซึ่งก็คือความต้านทานต่อการเร่งความเร็ว แต่อะไรที่ทำให้มวลภายในของอนุภาคมีอยู่ ทำไมอนุภาคบางตัวถึงมีมวลมากกว่าอนุภาคอื่น คำถามเหล่านี้ได้ท้าทายนักฟิสิกส์มานานหลายชั่วอายุคน ซึ่งนำไปสู่การพัฒนาทฤษฎีที่ก้าวล้ำหนึ่งในทฤษฎีที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในวิชาฟิสิกส์แบบจำลองมาตรฐาน อธิบายอนุภาคมูลฐานและแรงที่ควบคุมจักรวาลของเรา มันประสบความสำเร็จอย่างมาก ในการทำนายการมีอยู่และพฤติกรรมของอนุอนุมาก อย่างไรก็ตาม ในตอนแรกแบบจำลองมาตรฐาน ไม่สามารถอธิบายที่มาของมวลได้ เพื่อที่จะเข้าใจช่องว่างพื้นฐานในความรู้ของเรา นักฟิสิกส์ได้เสนอการมีอยู่ของสนามใหม่ที่แผ่กระจายไปทั่วทั้งอวกาศ สนามฮิกส์นักวิทยาศาสตร์ตั้งทฤษฎีว่า สนามนี้มีปฏิสัมพันธ์กับอนุภาค และปฏิสัมพันธ์นี้เอง ที่ทำให้อนุภาคมีมวล เหมือนวัตถุที่เคลื่อนที่ผ่านน้ำผึ้งจะพบกับความต้านทานอนุภาคที่เคลื่อนที่ผ่านสนามฮิกส์จะได้รับมวล อย่างไรก็ตาม สนามฮิกส์ไม่ได้เป็นเพียงแนวคิดเชิงทฤษฎีเช่นเดียวกับสนามพื้นฐานทั้งหมดในวิชาฟิสิกส์ สนามนี้เกี่ยวข้องกับอนุภาคที่สอดคล้องกัน ฮิกส์โบซอนอนุภาคนี้ ซึ่งมักถูกเรียกว่าอนุภาคพระเจ้า เนื่องจากบทบาทพื้นฐานในจักรวาลได้กลายเป็นเป้าหมายหลักของฟิสิกส์อนุภาค การค้นพบฮิกส์โบซอนจะเป็นการยืนยันขั้นสุดท้ายถึงการมีอยู่ของสนามฮิกส์และบทบาทในการให้มวลแก่อนุภาคอื่นๆ มันจะตรวจสอบความถูกต้องของงานวิจัยเชิงทฤษฎีที่ทำมานานหลายทศวรรษ และปฏิวัติความเข้าใจของเราคือ เกี่ยวกับจักรวาลการค้นหา ฮิกส์โบซอนเป็นความพยายามครั้งใหญ่ ซึ่งต้องอาศัยการสร้างเครื่องเร่งอนุภาคที่ใหญ่ที่สุดและทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีมา Large Hadron Collider ที่ CERN เรื่องราวของเริ่มต้นในช่วงต้นศตวรรษที่40ช่วงเวลาแห่งความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโลกของฟิสิกส์เหล่านักวิทยาศาสตร์เพิ่งเริ่มต้นสำรวจภายในอะตอม ค้นพบโลกของอนุภาคย่อยของอะตอมที่แปลกตาและน่าอัศจรรย์ การเดินทางเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับหน่วยพื้นฐานของศาสตร์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ผู้นำการปฏิวัติครั้งนี้คือนักคิดผู้ปราดเปรื่องอย่างอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ นีลส์ บอร์และมารีกูรีซึ่งทฤษฎีและการทดลองสุดล้ำของพวกเขา วางรากฐานสำหรับฟิสิกส์สมัยใหม่ พวกเขาเปิดเผยว่าอะตอมซึ่งครั้งหนึ่งเคยคิดว่าแบ่งแยกไม่ได้ประกอบด้วยอนุภาคที่เล็กกว่า อีกคืออิเล็กตรอนที่โคจรรอบนิวเคลียส ซึ่งประกอบด้วยโปรตอนและนิวตรอน เพื่อไขความลับของโลกใต้อะตอมนักฟิสิกส์ต้องการเครื่องมือที่ทันสมัยและแม่นยำแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน พวกเขาเริ่มต้นการเดินทางด้วยการสร้างเครื่องเร่งอนุภาคเครื่องจักรขนาดยักษ์ที่สามารถชนอะตอมด้วยความเร็วเหลือเชื่อ การชนกันนี้จะก่อให้เกิดอนุภาคใหม่มากมาย ซึ่งทำให้เราเห็นภาพรวมของแรงพื้นฐานของธรรมชาติ หนึ่งในการค้นพบครั้งสำคัญครั้งแรกเกิดขึ้นในช่วงปีค.ศ. 1930 ด้วยการค้นพบมิวออน ซึ่งเป็นเหมือนลูกพี่ลูกน้องของอิเล็กตรอนที่มีน้ำหนักมากกว่า การค้นพบที่ไม่คาดคิดนี้บอกถึงตุงบอกป้องการมีอยู่ของอนุภาคที่ซ่อนอยู่ส่วนสัตว์ใต้อะตอมที่มีความหลากหลายมากกว่าที่เคยจินตนาการไว้ เมื่อเครื่องเร่งอนุภาคมีขนาดใหญ่ขึ้นและทรงพลังขึ้น อัตราการค้นพบก็เร็วขึ้นเช่นกัน ช่วงปีค.ศ. 1954 และ 1964 เป็นช่วงที่มีการค้นพบอนุภาคใหม่เป่มากมาย แต่ละอนุภาคก็มีคุณสมบัติและความแปลกประหลาดของตัวเอง นักฟิสิกส์ต่างก็รู้สึกท่วมท้นกับจำนวนและความหลากหลายอะตอมโพมันเหมือนกับตันที่กับข้าวใต้อะตอมเหล่านี้ มันเหมือนเมื่อกับการพยายามต่อจิ๊กซอว์ขนาดยักษ์โดยไม่รู้ว่าภาพสุดท้ายจะเป็นอย่างไรท่ามกลางความยุ่งเหยิงที่ดูเหมือนจะไม่มีรูปแบบนี้ แบบแผนก็เริ่มปรากฏขึ้นนักฟิสิกส์ตระหนักว่าอนุภาคเหล่านี้สามารถจัดกลุ่มเป็นตระกูลต่างๆตามคุณสมบัติเหมือนกับโน้ตดนตรีในระดับเสียงสิ่งนี้นำไปสู่การพัฒนาแบบจำลองมาตรฐานของฟิสิกส์อนุภาค ซึ่งเป็นกรอบทฤษฎีที่พยายามรวมความเข้าใจของเราเกี่ยวกับแรงพื้นฐานและอนุภาคของจักรวาลแบบจำลองมาตรฐาน ระบุว่าสสารทั้งหมดสร้างขึ้นจากอนุภาคพื้นฐานสองประเภท นั่นคือควาร์กและเลปตอนรวมตัวกันเพื่อสร้างโปรตอนและนิวตรอน ซึ่งเป็นนิวเคลียสของอะตอม ในทางกลับกันเลปตอนประกอบด้วยอนุภาคที่รู้จักกันดี เช่นอิเล็กตรอนและยาติ E มีมวล มากกว่าคิวออนและจำลองมาตรฐาน ตั้งจับจลานทหารตั้งสมมติฐานการมีอยู่ของแรงพื้นฐาน ซึ่งไกล่เกลี่ยโดยอนุภาคพาหะของแรงแรงเหล่านี้ ประกอบด้วยแรงอย่างแรง ซึ่งยึดเหนี่ยวควานไว้ด้วยกันแรงอย่างอ่อน ซึ่งมีส่วนรับผิดชอบต่อการสลายตัวของกัมมันตภาพรังสีและแรงแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งควบคุมปฏิสัมพันธ์ระหว่างอนุภาคที่มีประจุ แบบจำลองมาตรฐานคือชัยชนะของฟิสิกส์เชิงทฤษฎีที่สามารถอธิบายผลการทดลองต่างๆ ได้อย่างดี แต่แบบจำลองนี้บอกว่าอนุภาคทุกตัวไม่มีมวลซึ่งขัดแย้งกับความจริง เรามาพูดถึงปีเตอร์ฮิกและนักฟิสิกส์คนอื่นๆ ในช่วงปี1960 ที่ต่างก็เสนอทางออกแบบใหม่ที่น่าทึ่ง พวกเขาตั้งสมมติฐานเกี่ยวกับสนามใหม่ที่แผ่ไปทั่วจักรวาลนั่นคือ สนามฮิกส์สนามนี้พวกเขากล่าวว่าทำปฏิกิริยากับอนุภาคและปฏิกิริยานี้เอง ที่ทำให้อนุภาคมีมวลลองนึกภาพสนามฮิกส์เหมือนน้ำผึ้งจักรวาล เมื่ออนุภาคเคลื่อนที่ผ่านสนามนี้ พวกมันจะพบกับแรงต้านเหมือนกับวัตถุที่เคลื่อนที่ผ่านน้ำผึ้งยิง อนุภาคมีปฏิกิริยากับสนามฮิกส์มากเท่าไหร่ก็ยิ่งพบแรงต้านมากขึ้น และมีมวลมากขึ้น เท่านั้นความคิดสุดล้ำนี้มีนัยยะที่ลึกซึ้งเช่นเดียวกับสนามพื้นฐานอื่นในฟิสิกส์ สนามฮิกส์ควรจะมีอนุภาคของมันเอง นั่นคือฮิกส์โบซอน การพบอนุภาคที่เข้าใจยากนี้จะเป็นการยืนยันใกล้ของฮิกส์และบทบาทของมัน ในการทำให้อนุภาคอื่นมีมวลตามล่าหาฮิกส์โบซอนได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว มันจะเป็นการเดินทางที่ยาวนานและยากลำบาก ใช้เวลานานหลายทศวรรษและเกี่ยวข้องกับนักวิทยาศาสตร์หลายพันคนทั่วโลก ศักยภาพนั้นยิ่งใหญ่มาก เพราะการค้นฮิกส์โบซอนจะไม่เพียงแต่ยืนยันแบบจำลองมาตรฐานเท่านั้น แต่ยังจะปฏิวัติความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาล และที่ที่เราอยู่ในจักรวาลนี้ด้วย การค้นหาอนุภาคฮิกส์โบซอนเป็นความพยายามระดับโลกต้องอาศัยความร่วมมือและนวัตกรรมอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ผู้นำในการทดลองทางวิทยาศาสตร์ครั้งนี้คือ CERN องค์กรวิจัยนิวเคลียร์แห่งยุโรป ซึ่งเป็นที่ตั้งของเครื่องเร่งอนุภาคที่ใหญ่ที่สุดและทรงพลังที่สุดในโลก Large Hadron Collider หรือ LHC ลองนึกภาพดูสถานที่ขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ใต้ดินบริเวณชายแดนสวิตเซอร์แลนด์และฝรั่งเศส ภายในมีวงแหวนแม่เหล็กไฟฟ้ายิ่งยวดความยาวอาสเทกิโลเมตร ซึ่งมีพลังมากกว่าแม่เหล็กใดๆที่เคยสร้างขึ้น LHC สิ่งมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมนี้ถูกออกแบบมาเพื่อชนโปรตอนเข้าด้วยกัน ด้วยความเร็วเกือบเท่า ความเร็วแสง เพื่อจำลองสภาวะในเสี้ยววินาทีหลังบิ๊กแบงนักวิทยาศาสตร์วิศวกรและช่างเทคนิคหลายพันคนจากกว่า100ประเทศ ได้ทุ่มเทความเชี่ยวชาญและความมุ่งมั่นของพวกเขา ในโครงการอันทะเยอทะยานนี้ พวกเขาเป็นตัวแทนของนักสำรวจรุ่นใหม่ ที่ขับเคลื่อนด้วยความอยากรู้อยากเห็นที่ไม่สิ้นสุด เพื่อไขความลับของจักรวาลในระดับที่ลึกซึ้งที่สุด เครื่องชนอนุภาคขนาดใหญ่ เป็นเครื่องพิสูจน์ความสามารถของมนุษย์ ที่ก้าวข้ามขีดจำกัดทางวิศวกรรม และเทคโนโลยี แม่เหล็กตัวนำยิ่งยวดถูกทำเย็นไม่อักยิ่งกว่ากาลคาร์จีเพื่อนำทางโปรตอนสองลำให้วิ่งวนในทิศทางตรงกันข้าม และเร่งความเร็วให้ใกล้เคียงกับความเร็วแสงที่จุด4จุดตามวงแฮเวนลำโปรตอนเหล่านี้ชนกันแบบประสานงาทำให้เกิดพลังงานและอนุภาคย่อยของอะตอมจำนวนมหาศาล การชนกันนี้เกิดขึ้นหลายพันล้านครั้งต่อวินาที และถูกบันทึกโดยเครื่องตรวจจับขนาดยักษ์ ซึ่งแต่ละเครื่องมีน้ำหนักหลายพันตันพร้อมเซ็นเซอร์นับล้าน พร้อมเซ็นเซอร์นับล้าน ลองนึกภาพเครื่องตรวจจับเหล่านี้เหมือนกล้องความเร็วสูงขนาดยักษ์ที่สามารถจับภาพอนุภาคที่หายไปในชั่วพริบตาข้อมูลจากการชนกันนี้ จะถูกนำไปวิเคราะห์โดยเครือข่ายคอมพิวเตอร์ทั่วโลก เพื่อค้นหาสัญญาณของอนุภาคฮิกส์โบซอนที่เข้าใจยาก พลังงานที่ปลดปล่อยออกมาในการชนกันของโปรตอนนั้นมหาศาลมาก ทำให้เกิดสภาวะที่รุนแรงเหมือนช่วงเวลาหลังบิ๊กแบงในชั่วขณะหนึ่ง และในเบ้าหลอม นี้เองนักฟิสิกส์ตั้งหวังที่จะสร้างและตรวจจับฮิกส์โบซอนอนุภาคพื้นฐานที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างจักรวาลที่เรารู้จัก แต่ความท้าทายคือการแยกฮิกส์โบซอนออกจากอนุภาคอื่นๆอีกมากมายที่เกิดขึ้นในการชนกัน มันเหมือนการหาเม็ดทรายเม็ดใดหนึ่งบนชายหาดอันกว้างใหญ่ ต้องใช้อัลกอริทึมที่ซับซ้อน และวิเคราะห์อย่าง รอบคอบ หลายปีผ่านไปกับการเก็บรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลอย่างพิถีพิถันนักฟิสิกส์ทั่วโลก รอคอยข่าวการค้นพบครั้งสำคัญนี้อย่างใจจดใจจ่อความกดดันมีสูงมาก เพราะการค้นพบฮิกส์โบซอน ไม่เพียงแต่จะยืนยันรากฐานของแบบจำลองมาตรฐานเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปิดประตูสู่ความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับจักรวาลของเราอีกด้วย วันที่ 4 กรกฎาคม 2012 โลกของวิทยาศาสตร์ต้องตกตะลึง เมื่อนักวิจัยที่ CERN ประกาศการค้นพบอนุภาคใหม่ ซึ่งตรงกับอนุภาคฮิกส์โบซอนที่ตามหามานาน ความตื่นเต้นกระจายไปทั่ว เพราะการวิจัยเชิงทฤษฎีและทดลองที่ยาวนานนับทศวรรษมาถึงจุดสูงสุดในช่วงเวลาประวัติศาสตร์นี้ ข้อมูลจากการทดลอง LHC Atlas และ CMS แสดงให้เห็นถึงความผิดปกติในข้อมูล ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนของอนุภาคใหม่ ที่มีมวลประมาณในกากสภามกิกะอิเล็กตรอนโวลต์ ซึ่งเป็นช่วงมวลที่ทำนายไว้สำหรับฮิกส์โบซอน การค้นพบนี้สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งวงการวิทยาศาสตร์และทั่วโลก กระตุ้นจินตนาการของสาธารณชน และเสริมความแข็งแกร่งให้กับแบบจำลองมาตรฐานในฐานะทฤษฎีฟิสิกส์ของอนุภาคที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในปัจจุบัน ฮิกส์โบซอน จากที่เคยเป็นเพียงความอยากรู้ อยากเห็นทางทฤษฎี กลายเป็นความจริงแล้ว แต่นี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของเรื่องราว ลองนึกภาพจักรวาลนี้เป็นเหมือนห้องที่กว้างใหญ่และว่างเปล่า สิครับ ทีนี้ลองจินตนาการว่าห้องนี้เต็มไปด้วยกากน้ำตาลเหนียวซีม แบบที่มองไม่เห็นเหมือนกากน้ำตาลจักรวาลนั่นแหละครับ ทุกคนนั้นคือสนามฮิกส์ มันอยู่ทุกที่รอบตัวเรา แม้กระทั่งทะลุผ่านตัวเราอยู่ในตอนนี้ เราไม่สามารถมองเห็นมัน ไม่สามารถสัมผัสมันได้ แต่มันอยู่ตรงนั้น มีบทบาทสำคัญในการสร้างความเป็นจริงของเรา ทีนี้สนามฮิกส์นี้ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยๆนะครับ สิ่งที่มันทำก็คือมันทำปฏิกิริยากับอนุภาคและปฏิกิริยานี้เอง ที่ทำให้อนุภาคมีมวลลองนึกภาพแบบนี้นะครับ ลองจินตนาการว่าคุณกำลังพยายามเดินผ่านสระว่ายน้ำที่เต็มไปด้วยกากน้ำตาลเหนียวมันคงจะยากมากๆเลย ใช่ไหมครับ คุณจะรู้สึกถึงแรงต้านเหมือนมีอะไรมาดึงไว้นั่นแหละครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับอนุภาคในสนามฮิกส์ ยิ่งพวกมันทำปฏิกิริยากับสนามนี้มากเท่าไหร่ พวกมันก็จะยิ่งเจอแรงต้านมากขึ้นเท่านั้น และพวกมันก็จะยิ่งหนักขึ้น มันเหมือนกับการพยายามผลักลูกโบลิ่งผ่านกากน้ำตาลเหนียวฮีเทียบกับการผลักลูกแก้วเล็ก ลูกโบลิ่งจะยากกว่ามากเลย นั่นเป็นเพราะว่ามันทำปฏิกิริยากับกากน้ำตาลได้มากกว่า เหมือนกับที่อนุภาคหนักแต่งทำปฏิกิริยากับสนามฮิกส์ได้มากกว่านี้แหละครับ สนามฮิกส์กากน้ำตาลจักรวาล ที่มองไม่เห็นนี่คือกุญแจสำคัญการความเข้าใจว่า ไอการทำความเข้าใจว่าทำไมทุกสิ่งทุกอย่างถึงมีมวล มันคือจิ๊กซอว์ชิ้นที่หายไปที่นักฟิสิกส์ตามหามาหลายทศวรรษ เอาละเรามาลงลึกกันหน่อยว่า สนามฮิกส์ทำงานยังไง รู้ไหมในโลกของกลศาสตร์ควอนตัมทุกสิ่งทุกอย่าง สร้างขึ้นจากสนาม มีสนามแม่เหล็กไฟฟ้า สนามโน้มถ่วง และแน่นอน เพื่อนของเรา สนามฮิกส์สนามแต่ละแห่งจะมีอนุภาคที่เกี่ยวข้องกัน ตัวอย่างเช่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเกี่ยวข้องกับโฟตอน ซึ่งเป็นอนุภาคของแสง และสนามโน้มถ่วงคาดว่าจะเกี่ยวข้องกับกราวิตอน ถึงแม้ว่าเรายังไม่เคยค้นพบมันจริงๆก็ตาม สนามฮิกส์ก็เช่นกัน มันมีอนุภาคเป็นของตัวเอง และนั่นก็คือฮิกส์โบซอนที่โด่งดัง ลองนึกภาพฮิกส์โบซอนเหมือนระลอกคลื่นเล็กในสนามฮิกส์เมื่ออนุภาคมีปฏิสัมพันธ์กับสนามนี้ พวกมันก็ชนเข้ากับฮิกส์โบซอนเหล่านี้ และปฏิสัมพันธ์นี้เอง ที่ทำให้อนุภาคมีมวลยิ่งมีปฏิสัมพันธ์มากเท่าไหร่ มวลก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น เหมือนกับดาราที่เดินผ่านฝูงชนใช่ไหมล่ะ ดาราบางคนก็แค่เดินผ่านไปไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์เท่าไหร่ แต่บางคนก็ถูกแฟนคลับรุมล้อมเข้ามาจนแทบจะขยับไม่ได้ อนุภาคในสนามฮิกส์ก็เช่นกัน บางตัวก็ล่องลอยไปมา เบาเหมือนขนนก ในขณะที่บางตัวก็ติดหนึบ หนักเหมือนดาวนิวตรอนแน่ แน่นอนว่าการค้นพบอนุภาคฮิกส์เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ แต่รู้อะไรไหม มันกลับเปิดประตูสู่คำถามใหม่ๆ ที่ชวนงุนงงมากมาย มันก่อให้เกิดคำถามมากกว่าคำตอบเสียอีก อย่างเช่นฮิกส์ถ้าจริงมีความเข้มเช่นนี้ ทำไมอนุภาคต่างๆ ถึงปฏิกิริยากับมันต่างกัน จนก่อให้เกิดมวลที่หลากหลายขนาดนี้แล้ว สสารมืดและพลังงานมืด สิ่งลึกลับที่ก่อกำเนิดเป็นส่วนใหญ่ของจักรวาลและสนามฮิกส์มีบทบาทต่อการคงอยู่ของพวกมันหรือไม่ เรายังไม่รู้เลย นั่นแหละคือความงดงามของวิทยาศาสตร์ใช่ไหมล่ะ ทุกการค้นนำไปสู่คำถามใหม่ๆ ปริศนาใหม่ๆ ที่เราการไขอนุภาคฮิกส์เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ยังมีอีกมากมายที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับจักรวาลและกฎพื้นฐานที่ควบคุมมัน แต่เรากำลังแอบอยู่บนเส้นทางแห่งการค้นพบภารกิจ ในการทำความเข้าใจตำแหน่งของเราในจักรวาล และอนุภาคฮิกส์ก็เปรียบเสมือนประภาคารที่ส่องสว่างนำทางเราสู่ขอบเขตแห่งความรู้ใหม่ ถ้าไม่มีสนามฮิกส์และอนุภาคฮิกส์จักรวาลของเรา คงจะแตกต่างไปจากนี้มาก ดวงดาว ดาวเคราะห์หรือแม้แต่คุณและฉันก็คงจะไม่มีอย่างที่เรารู้จักในตอนนี้ ลองนึกภาพดูสิ ถ้าไม่มีมวลอนุภาคต่างๆจะวิ่งไปทั่วจักรวาลเร็วแสงจะไม่มีการรวมตัวกันเป็นอะตอม ไม่มีพันธะโมเลกุลที่ซับซ้อน ไม่มีโครงสร้างที่ซับซ้อนที่ก่อให้เกิดชีวิต สนามฮิกส์ทำหน้าที่เหมือนสมอของจักรวาล ทำให้หน่วยพื้นฐานของสสาร มีตัวตนก่อร่างจักรวาลที่เราอาศัยอยู่อนุภาคฮิกส์ได้เปิดบทใหม่ของฟิสิกส์ บทที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ที่น่าตื่นเต้น และความหมายที่ลึกซึ้ง เอาล่ะ คุณคิดอย่างไรกับการค้นพบที่น่าทึ่งนี้ คุณมีคำถามเกี่ยวกับอนุภาคฮิกส์และความลึกลับที่มันเปิดเผยหรือไม่ แบ่งปันความคิดและคำถามของคุณในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่าง มาร่วมสนทนากันต่อและสำรวจความมหัศจรรย์ของจักรวาลไปด้วยกัน จักรวาลกำลังรอให้เราสำรวจและอนุภาคฮิกส์เป็นเพียงจุดเริ่มต้นแล้ว พบกันใหม่ ถามต่อไป สำรวจต่อไป และอย่าหยุดสงสัยในโลกโอมเครง คุณขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเราในการไขความลับของอนุภาคฮิกส์ อย่าลืมกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ และกดปุ่มติดตามเพื่อรับชมวิดีโอที่น่าสนใจอื่นๆ